สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้แม่ก็จะมาปล่อยสกุชชี่แท้นะคะ ของแม่เองนะ ก็คือ แน่ใจว่าไม่มีตำหนิแน่นอนละคะ ก็เพราะว่าเพิ่งเล่นแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เพิ่งซื้อมานะคะ แล้วก็เล่นน้อยมากเลยนะคะ ก็ซื้อได้ประมาณเดือนเดียวนะคะ ก็จะมี 3 ตัวนี้ที่แม่เคยรีวิวไปนะคะ เป็นตัวโปรดเลย อันนี้ปลานี่คือชอบมากนะคะ แต่ว่าน้องๆอยากให้แม่ขายของแท้แม่ไม่มี แต่ว่าแม่ก็เลยเอาของแม่มาขายเองนะ เป็นแบบปล่อยสกุชชี่แท้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ขนมปังนะคะ ทุกตัวนิ่มหมดเลย ราคาชิ้นละ3เนี่ยค่ะ ชิ้นละ 320 บาทนะคะ ไม่รวมส่งเนาะ ถ้าเกิดส่งลงทะเบียนก็เพิ่มให้แม่อีก 30 บาท ถ้า EMS ก็ 50 บาทนะ เรามาดูชิ้นแรกกันก่อนนะคะ เป็นขนมปังนะคะฮานามากิเบสนะคะ นี่ของอะไรของคิบุนะคะ สีชมพูหอมแพ็กเกจนะคะ มีแพ็กเกจทุกตัวนะคะ ก็คือแม่ก็เล่นเฉพาะวันที่แม่รีวิวนั่นแหละนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้หยิบออกมาอีกเลยเนาะ ก็คืออันนี้เดี๋ยวเรามาจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ความ slow ของเขานะคะ ไม่กล้าบีบแรงแล้ว เพราะว่าตอนนี้กำลังจะปล่อยออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าของแท้เนี่ยราคาสูงมากเลย แล้วต้องซื้อหลายชิ้นนะคะ ตอนนี้แม่ยังไม่มีตังค์ที่จะซื้อมานะ ก็เอาของแม่มาขายก่อนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรอยของเขาเองนะคะ ไม่ใช่เกิดจากตำหนินะ มันมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวให้ดูช้าๆนะ ก็คือน่าจะไม่มีตำหนิเลยหรอกเพราะว่าแม่ก็คือเล่นแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ ช่วงที่เอามาตอนแรกๆ มีลายเส้นตรงนี้นะคะ คิบุนะลอง ซูมดูนะคะ แล้วก็พื้นผิวของด้านหลังมันก็จะเป็นขรุขระแบบนี้นะคะ ของเขากลิ่นยังหอมอยู่นะ หอมมากเลย เหมือนกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ของคิบุนี้คือเอกลักษณ์ของเขาน่าจะเป็นที่ความนิ่มมากอะค่ะ นิ่มแล้วก็คือนิ่มนุ่ม slow มาก แต่ว่าเนื้อมันจะไม่ได้แบบแน่นเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะของคิบุคือมันเนื้อมันแบบยวบไปเลยนะคะ อันนี้เป็นชิ้นแรกนะคะ เป็นฮานามากิเบสนะคะ สีชมพูนะคะ ต่อไปก็ของคิบุอีกเหมือนกันนะคะ แพ็กเกจก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ แบบนี้นะ เป็นซองเค้กนะคะ ถุงใหญ่เลยนะ ข้างในก็มีแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ผิวยังเนียนสวยอยู่นะคะ ชอบแค่ตรงสตรอเบอรี่ตรงนี้แค่นั้นเองนะ มันนิ่มมากนะคะ slow มากเลย นะคะ ตรงนี้ก็คือแม่ลองถามเด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆบอกว่าของแท้ก็ไม่มีลายเส้นนะคะ ไม่มีใครมีลายเส้นนะ อันนี้ก็ไม่มีลายเส้น แม่ก็หาอยู่ตั้งนานว่ามันอยู่ตรงไหน ด้านข้างก็เป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็คืออยากให้ดูชัดๆนะผิวที่มันเป็นแบบนี้ค่ะคือมันมากับงานเขาเลยนะคะที่ซื้อมาก็เป็นแบบนี้เลยนะไม่ได้เกิดจากการบีบนะคะแล้วก็จะมีเส้นรอยตรงนี้ ก็มีเหมือนกันนะคะด้านข้างก็คือไม่มีอะไรไม่มีรอยเปื้อนอะไรนะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะมันจะเป็นรอยแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้ขาดนะ แบบนี้จ้ะ ก็ยังนิ่ม ก็คือเนื้อของ คิบุอะค่ะมันจะแบบนิ่มสโลว์อะค่ะนิ่มๆยวบๆแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะไม่ใช่เป็นหอมขนมปังเป็นหอมเหมือนแบบสตรอเบอรี่อะค่ะ นิ่มมากเลยนะคะนี่แหละชอบมากเลย อันนี้ก็จะชอบลองลงมาแม่จะชอบสกุชชี่ที่มันเนื้อแน่นๆหน่อยนะคะอันนี้2ตัวนะชิ้นละ320 บาทนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็น ของเลื่อยๆนะคะไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะเป็นปลานะคะ ปลา เขาเขียนข้างหลังว่า Happy Fish นะคะของเรื่อยๆอันนี้เป็นแพ็กเกจของเขานะคะอาจจะมียับบ้างนิดหน่อยนะคะจากการเดินทางเนาะ ก็อันตัวนี้น่ารักมากเลยคือตอนแรกว่าจะสะสมไว้แต่ว่าน้องๆหลายคนอยากได้แม่ก็จะเอามาขายเนาะ ปล่อยในราคา320 บาทเหมือนกันนะคะแม่จะชอบยี่ห้อนี้ที่สุดนะคะของเรื่อยๆเพราะว่าเนื้อมันแน่น แล้วมันเป็นกลิ่นหอมขนมปังที่มันไม่แสบจมูกอะค่ะ แล้วมันก็สโลว์มากเลยนะคะเขาทำมาน่ารักมากนะคะ นี่เป็นแบบหัวสีม่วงนะคะมีตาด้วยแล้วก็เนี่ยมีรายละเอียดมีฟันมีจมูกมีหูเล็กๆนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะเป็นหอมขนมปังอะค่ะน่ารักแล้วก็ เนื้อผิวสีเขาทำมาดีอะค่ะทำสวยมากเลยอะ ของแท้นะคะน่ารัก สีน้ำตาลนะคะปลากินหนูใช่ไหม ปลาทากิหรือเปล่า เหมือนขนมของกินเลยนะคะชอบมากแล้วเนื้อเขาจะแน่นคือแน่นแบบบีบแล้วมันเต็มไม้เต็มมือนะคะ320 บาทนะคะก็จะมี3ชิ้นนี้นะคะที่แม่เอามาปล่อยก่อนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายถ้าเกิดมีเวลาแม่จะถ่ายรูปแบบชัดๆแล้วก็ลง Facebook แล้วก็ Instagram อีกทีนึงนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือยังไม่มีเวลาถ่ายให้นะคะถ้าเกิดใครสนใจก็แอดไลน์คุยกันได้เนาะ ohho16ao นะคะก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะใครสนใจก็สอบถามเข้ามาขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะบ๊ายบาย